ตอนนี้พวกเรามีร้านขาย comics เป็นของตัวเองแล้วนะครับทุกคนกับร้านนี้ชื่อ Prime Comic ไม่ว่าจะ Marvel DC Image และก็อีกมากมายนะครับ comic เนี่ยของแท้ 100% นำเข้าจากอเมริกาเลยนะครับร้านเราเนี่ยจะมีของใหม่ๆอัปเดตทุกสัปดาห์เลยนะแล้วก็จริงๆนอกจากเป็นร้านแล้วเพจเราก็มีหยิบเรื่องราวเกร็ดความรู้ของ comics ที่น่าสนใจมาเล่าให้กับทุกคนฟังด้วยยังไงใครที่ชอบสายนี้อยู่แล้วหรืออยากเริ่มต้นเป็นแฟน comics ตัวยงกับคนอื่นๆบ้างมาเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับแล้วเรามาสร้าง commu ของ comics ในไทยให้โตไปด้วยกันเนอะมาครับมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ หลังมรสุมมากมายถาโถมเข้ามาหาจักรพรรดิมือใหม่ของเราอย่างมาร์คเกรสันที่ถ้าเรายังจำกันได้เหมือนวันที่พลังของเขาตื่นขึ้นจนกลายมาเป็นฮีโร่เนี่ยมันเพิ่งจะเกิดขึ้นไปเมื่อวานนี้เองจนตอนนี้เขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นจักรพรรดิของชาววิลทรัมไปเรียบร้อยแล้วแถมยังรู้ว่าตัวเองมีลูกอีกคนรออยู่ที่โลกอีกด้วยหลายๆอย่างที่ประเดประดังเข้ามานั้นก็ไม่แปลกใจเลยที่มาร์คของเราจะยืนอึ้งและเหม่อลอยคิดอะไรในหัวอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นี่มันก็2สัปดาห์กว่าแล้วนะมาร์คนายต้องไปคุยกับมาร์กี้ได้แล้วเขาเป็นลูกของนายนะมาร์คนี่ฟังฉันอยู่ปะเนี่ยอีฟพยายามกระตุ้นมาร์คให้แสดงความรับผิดชอบในฐานะพ่อที่เป็นพ่อของเด็กน้อยลูกของอนิซ่าซะหน่อยแต่มาร์คเองก็ยังตาลอยแทบไม่ได้ฟังอีฟเลยแม้เธอจะบอกให้มาร์ครีบไปเคลียร์กับสกอตที่เป็นสามีของอนิซ่าซะมาร์คเขาก็ยังไม่ไปเพราะว่ามีเหตุผลส่วนตัวเพราะเขาเองก็ยังแทบจะไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะมีลูกอีกหนึ่งคนที่อยู่ที่โลกแต่ก็นะอีกไม่นานแล้วพิธีแต่งตั้งจักรพรรดิคนใหม่ก็จะเริ่มต้นขึ้นยังไงนายเก็บเรื่องนี้ไปคิดซะหน่อยหนึ่งนะและพออีฟว่าจบเราก็จะได้เห็นภาพที่ชวนให้ขนลุกด้วยความยินดีปรากฏขึ้นมาครับมันเป็นภาพของมาร์คเกรสันฮีโร่วัยรุ่นในวันนั้นที่ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งเขาได้กลายเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิวิลทรัมไปซะแล้วและมีลูกหาบบริวารมากมายปะปนกันไปทั้งวิลทรัมหน้าเก่าและหน้าใหม่ทุกคนนั้นก้มหัวให้เขาในฐานะสายเลือดตรงของอาเก่าเอาล่ะสิครับได้เวลาชีวิตเริ่มต้น part ใหม่ๆกันอีกแล้วโดยรอบข้างของมาร์คก็จะมีอีฟกับเทอร่ามาให้กำลังใจด้วยแม้เทอร่าเนี่ยจะถามแบบ shot feel ก็ตามว่าคุณแม่คะหนูไม่เข้าใจว่าพ่อมีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นตรงไหนอะทำไมเขาถึงต้องก้มหัวให้กับพ่อด้วยแหมนี่ถ้าอีฟไม่ห้ามเอาไว้ก่อนนะมีหวังน้องโดนเฉ่งแน่ๆแหละปากแจ๋วซะเหลือเกินแบบนี้หลังจากเข้าพิธีแต่งตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วมาร์กเองก็จะลงมาที่โลกเพื่อเยี่ยมเดบบี้ซึ่งเราจะเห็นว่าเธอนั้นยัง move on ไม่ได้เลยและพลาดงานแต่งตั้งของลูกชายด้วยเพราะเดบบี้เองเธอจะบอกว่าเธอนั้นคลุกคลีกับพวกวิลทรัมมานานพอแล้วแหละและ part นั้นของเธอมันก็จบลงไปแล้วตอนนี้เธอเป็นมนุษย์โลกอย่างสมบูรณ์แต่ไงซะแม่ก็ภูมิใจในตัวลูกกับบทบาทใหม่นี้นะลูกจะต้องเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่มากแน่ๆมาร์กเองก็แบบทุกอย่างมันผ่านไปเร็วเนอะแม่ผมยังคิดว่าเรื่องทุกอย่างอ่ะมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานอยู่เลยวันที่แม่ดุผมตอนนั่งอ่าน comics ในห้องน้ำอ่ะซึ่งเหตุการณ์ที่มาร์กว่าเนี่ยมันก็คือเหตุการณ์ที่มาร์คพลังยังไม่ตื่นขึ้นนั่นเองแหละครับซึ่งทุกอย่างที่ผ่านมามันก็สอนอะไรมาร์คได้เยอะเหมือนกันเดบบี้เองก็ด้วยชีวิตคนเราอ่ะมันคาดเดาไม่ได้หรอกอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดไม่ว่าจะดีหรือร้ายแต่เกิดขึ้นแล้วมันย่อมดีเสมอและแม่คิดว่านะพ่อของลูกก็จะต้องภูมิใจในตัวลูกชายของเขาในวันนี้มากแน่ๆใช่ครับผมก็รู้แล้วสองแม่ลูกก็กอดกันร้องไห้รำลึกถึงคนสำคัญที่จากไป โนแลนเกรสันผู้เป็นทุกอย่างของครอบครัวนั่นเองและขณะเดียวกันนี้เองมาร์คที่กำลังสาสางอะไรต่างๆอยู่เขากลับไม่ทันคิดถึงสิ่งที่จะตามมาที่อีฟบอกเลยเรื่องของมาร์กี้นั่นแหละตอนนี้เด็กน้อยกำลังอารมณ์รุนแรงมากๆจากเลือดวิลทามที่ไหลเวียนอยู่ในตัวยิ่งรู้ว่าแม่ตัวเองอย่างอนิซ่าได้จากไปแล้วด้วยน้องแกยิ่งระงับอารมณ์ไม่อยู่เข้าไปใหญ่ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าคนที่ปวดหัวที่สุดในสมการนี้ก็คือสกอตที่นับว่าเป็นพ่อทูนหัวของมาร์กี้นั่นแหละตอนนี้น้องได้ล็อกห้องโวยวายทำลายข้าวของและแม้สกอตจะปลอบมากแค่ไหนจะบอกว่าเราทุกคนก็คิดถึงแม่ของลูกยังไงก็ตามแต่ก็ดูจะไม่เป็นผลครับแถมที่เลวร้ายกว่านั้นคือขณะที่สกอตกำลังพยายามคุยเนี่ยเขากลับได้ยินเสียงดังโครมแบบดังลั่นเลยมาจากในห้องพี่แกเลยรอไม่ไหวแล้วรีบพังประตูเข้าไปทันทีและก็ได้พบว่าตอนนี้มาร์กี้พลังตื่นขึ้นมาแล้วและทำลายข้าวของพังฝาบ้านแล้วก็บินหนีเตลิดออกไปเลยเวรอะไรไงแบบนี้ถ้ามาร์คเชื่อฟังอีฟตั้งแต่แรกป่านนี้น้องแกก็จะได้รู้ว่าตัวเองเป็นลูกของชาววิลทรัมและคงควบคุมพลังตัวเองได้มากกว่านี้แล้วแหละอย่างนี้จะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับเนี่ยก่อนที่ภาพจะตัดมาทางฝั่งของอัลเลนกับมาร์กก่อนครับตอนนี้อัลเลนมาเยี่ยมมาร์คที่ฐานทัพดวงจันทร์ของจักรวรรดิจริงๆอัลเลนเนี่ยมาเพื่อบอกลาแหละเพราะเขาจากเทเลสเคลียมานานเกินไปแล้วคงต้องกลับไปบูรณะอะไรใหม่ๆและกลับไปเริ่มต้นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงกับยุคสมัยที่เราไม่ต้องมีภัยคุกคามอย่างแทร็กคอยตามหลอกหลอนยังไงก็ขอบคุณมากนะสหายมันจะไม่จบสวยแบบนี้เลยถ้าไม่มีนายคอยช่วยซึ่งจักรพรรดิมาร์กเองดันตอบอะไรสุ่มเสี่ยงไปซะงั้นแต่ก็เป็นเรื่องจริงอะแหละคือฉันยังจำได้นะอันเลนว่าอะไรทำให้ฉันต้องเข้ามามีเอี่ยวกับสงครามนี้ทำให้อันเลนมีสะอึกไปนิดหน่อยเพราะถ้าอันเลนไม่ดึงมาร์กมาเป็นศัตรูกับแทร็กตั้งแต่ปีมาโวตอนนู้นลามไปยันระเบิดดวงดาวของวิลทรัมเนี่ยชีวิตก็คงไม่วุ่นวายขนาดนี้และคงมีความสุขกับครอบครัวไปนานแล้วแต่ก็นะมันเกิดขึ้นไปแล้วอะและฉันก็ไม่อยากจะเก็บมาคิดหรอกโอลิเวอร์ก็คงเข้าใจเหมือนกันแต่ที่ฉันจะบอกนายคืองี้นะอันเลนความสัมพันธ์ฉันเพื่อนของเราเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้เลยไม่รู้ว่าเราจะกลับไปเป็นเพื่อนสนิทกันแบบแต่ก่อนได้หรือเปล่าหลังผ่านเหตุการณ์พวกนี้มาซึ่งอันเลนเองเขาก็เข้าใจครับในฐานะผู้นำสมาพันธ์ดาวเคราะห์เขาจะเป็นต้องเสียสละอะไรต่างๆไปเพื่อคนของตัวเองอยู่แล้วแม้กระทั่งความสัมพันธ์ฉันเพื่อนกับมาร์คด้วยเพราะที่ผ่านมาอันเลนก็จำใจต้องเหลี่ยมใส่มาร์คเพื่อใช้เขาล้มแทร็กปกป้องคนของตัวเองแน่นอนมันเป็นทั้งเรื่องผิดทั้งเรื่องถูกและมาร์คเองก็เข้าใจเหมือนกันเป็นเขาก็คงจะทำไม่ต่างกันยังไงซะอยากให้รู้ว่าเราอยู่ในสถานะแบบนี้ดีกว่าการเป็นสหายกันแบบแต่ก่อนแล้วเพราะตอนนี้เราต่างก็ต้องโตขึ้นและมีเส้นทางของตัวเองอะเนอะซึ่งฉากนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ก็แอบเศร้าอยู่เหมือนกันเพราะเราต่างก็ต้องยอมรับว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราโตขึ้นเราต่างก็ต้องมีเหตุผลให้แยกทางกับความสัมพันธ์ในอดีตที่แน่นแฟ้นกันอยู่แล้วเพราะทุกคนต่างก็มีเส้นทางของตัวเองอะนะครับและในที่สุดก็ถึงคราวต้องจากลากันจริงๆครอบครัวเกรสันเดินมาส่งอัลเลนแต่ก่อนจะไปอัลเลนย้อนกลับมาถามมาให้แน่ใจอีกครั้งว่าวิลทรัมกับสมาพันธ์ดาวเคราะห์เนี่ยตอนนี้เราเป็นพันธมิตรกันใช่ไหม และถ้าวันหนึ่งทางเราต้องการกำลังจากวิลทรัมแหละเราจะได้รับการ support จากนายใช่ไหมมาร์คคือฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจเนี่ยหลังบทสนทนาสุดท้ายของเรามันดูกำกวมนิดหนึ่งอันเลนก็เลยมาถามให้แน่ใจซึ่งมาร์คเองในฐานะจักรพรรดิยืนยันหนักแน่นว่าวิลทรัมพร้อมจะสนับสนุนทางสมาพันธ์ดาวเคราะห์อย่างเต็มที่หากมีเป้าหมายไปในทางเดียวกันนายติดต่อมาเราจะไปทันทีเลยแต่ก็ต้องแน่ใจด้วยว่าเป้าหมายนั้นจะไม่เป็นอันตรายกับคนของฉันเพราะตอนนี้ความปลอดภัยของพวกเขาจะมาเป็นอันดับหนึ่งสำหรับฉันเสมออันเลนก็เลยตอบรับและบอกลากันเป็นอันสิ้นสุดทางเพื่อนลงณตรงนี้ครับหลังบอกลากันเรียบร้อยก็จะถึงเวลาพักผ่อนกันบ้างอีฟเองเดินมาถามมาร์คเลยว่าให้ความสำคัญกับชาววิลทรัมที่สุดอย่างนั้นน่ะเหรอแล้วพวกเราล่ะมาร์คเองก็แบบคืองี้นะอีฟมนุษย์เนี่ยไม่ได้จะสูญพันธุ์แบบพวกเขานี่คือฉันก็พยายามจะจัดแจงอะไรให้เท่าเทียมระหว่างสองโลกอยู่เนี่ยฉันน่ะรักพวกเขาเท่ากันนั่นแหละ แล้วนายจะแบ่งมาที่เราสัก 60-40 ไม่ได้เหรอท่านจักรพรรดิ งั้นขอต่อรองสัก 51-49 แล้วกันฉันให้ได้มากที่สุดเท่านี้แหละก็เรียกว่าเป็นการหยอกล้อกันหลังผ่านเรื่องเครียดๆมานานนะครับประเด็นคือต่อจากนี้จะเอายังไงต่อดีกว่าเราจะอาศัยกันอยู่บนดวงจันทร์แล้วลงไปเยี่ยมโลกไปไปมาๆกันแบบนี้มันจะดีจริงๆเหรอแน่นอนว่าเรื่องที่อีฟถามมาเนี่ยเป็นสิ่งที่มาร์คเขาเหม่อลอยและคิดมาตลอดอยู่แล้วคือเขาไม่แน่ใจว่าตัวเองจะ balance สิ่งนี้ยังไงมีหวังว่าคงจะต้องทำตามสิ่งที่ฉันคิดในหัวอยู่แน่ๆเลยซึ่งเห็นชัดว่ามาร์คเขามีแผนในหัวอยู่แล้วครับแล้วบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างมันก็สงบสุขดีแล้วนะเราไม่จำเป็นต้องหลบซ่อนอีกต่อไปแล้วแล้วทำไมตอนนี้เราถึงต้องขลุกกันอยู่ตรงนี้ด้วยมันจะไม่ดีกว่าเหรอถ้าเราจะพาพวกเออร์ซอลและวิลทรัมทุกคนไปสร้างอารยธรรมใหม่ฟื้นฟูจักรวรรดิแบบเต็มตัวไหนๆเราก็มีคนที่มากโขแล้วถ้าต่อยอดเราก็จะฟื้นฟูเผ่าพันธุ์ของฉันได้นะและที่มาร์คว่าไปนี่แหละครับคือแผนที่เขายังไม่ได้บอกเราแบบเต็มๆมันก็แค่คร่าวๆเท่านั้นแต่ขนาดแผนแบบคร่าวๆเองนะอีฟยังไม่เห็นด้วยเลยเพราะเธอมองว่ามาร์คควรจะต่อยอดจากสิ่งที่โรบอททำเอาไว้มากกว่าแต่ยังไม่ทันจะได้คุยอะไรกันต่อปัญหาค้างคาของมาร์คก็ปะทุรุนแรงมากขึ้นเมื่ออิมมอร์ทัลที่เป็นผู้ดูแลความสงบเรียบร้อยของโลกคนปัจจุบันก็ติดต่อเข้ามาหาจักรพรรดิมาร์คและบอกชัดเจนด้วยว่านี่จะต้องเป็นมาร์คเท่านั้นที่ต้องลงมาจัดการเพราะตอนนี้มาร์กี้กำลังอาละวาดหนักมากๆเลยล่ะครับแน่นอนขณะที่มาร์คลงมาที่โลกเพื่อสะสางปัญหาเขาก็โดนมนุษย์เมียด่าแบบยับยับแม้มาร์คเองจะเถียงไปนิดหน่อยเพราะเขาทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะคุยกับน้องแกยังไงเริ่มต้นแบบไหนก็ยังไม่รู้เลยแต่สุดท้ายนี่คงถึงเวลาที่จะต้องคุยกันจริงจังแล้วแหละหวยมันจะออกมาหน้าไหนก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปไม่งั้นมาร์กี้อาละวาดหนักกว่าเดิมโลกเราได้ซวยแน่ๆแล้วพอทั้งคู่มาถึงก็จะเห็นน้องแกกำลังร้องไห้หนักเพราะตกใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ตอนนี้เด็กน้อยถูกตำรวจเข้ามาควบคุมสถานการณ์แต่ที่แย่กว่านั้นก็คือ มาร์กี้ที่สับสนในตัวเองและไม่รู้ว่าตัวเองนั้นมีเชื้อของชาววิลทรัมไหลอยู่ในตัวก็เกิดพลังตื่นขึ้นมาอย่างรุนแรงครับจนตำรวจไม่มีทางเลือกและลั่นไกใส่แบบเต็มๆใช่ครับยิงใส่แบบรัวๆเลยอีฟกับมาร์กก็เลยต้องรีบเข้ามาควบคุมสถานการณ์และพาน้องออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดมาร์กี้เธอต้องฟังฉันนะมาร์กี้เธอฟังฉันก่อนซึ่งน้องที่กำลังสับสนก็โวยวายหนักมากๆแต่สุดท้ายก็ยอมฟังจนได้และสิ่งที่มาร์กจะบอกต่อไปนี้เล่นเอาน้องแกเป็นลมล้มพับไปเลยแหละครับฟังนะมาร์กี้ฉันคือพ่อของเธอแล้วพอบอกความจริงไปปุ๊บด้วยอะดรีนาลีนที่หลั่งหรือความตกใจอะไรก็ตามแต่ก็ทำเอามาร์กี้หมดแรงและสลบไปเลยอีฟก็เลยอาสาจะรับช่วงต่อนี้เอาไว้เองเธอจะพามาร์กี้ไปสงบสติอารมณ์ที่เพนทากอนอยู่ที่นั่นเนี่ยจะมีหลายคนที่ช่วยดูน้องได้อย่างน้อยก็ควบคุมความเสียหายได้เยอะส่วนนายมาร์คลงไปดูข้างล่างก่อนเถอะว่ามีคนได้รับลูกหลงหรือเปล่าซึ่งมาร์คเองที่กำลังลงไปข้างล่างก็ดันไปเจอตอเข้าให้อีกแล้วเพราะศัตรูคู่อาฆาตที่ไม่อยากให้โผล่มาในช่วงนี้ดันปรากฏตัวขึ้นมาซะอย่างนั้นและใช่ครับเจ้าพวกนั้นก็คือฝาแฝดเมาเลอร์นั่นเองมา มาเร็วเพื่อนเอาให้จบไวๆหน่อยนะพอดีฉันรีบมาร์คลงมาหวังจะรีบสู้รีบจบแต่ประเด็นคือฝาแฝดเมาเลอร์รอบนี้พวกเขาไม่ได้เจตนาจะมาเพื่อต่อสู้ครับแต่จะใช้โดรนที่ร่วมกันสร้างมาปล่อยในบริเวณเพื่อตามหาคนเจ็บจากลูกหลงต่างหากแต่ยังบอกอีกว่าตลอดช่วงเวลาที่เขาค้นคว้าอะไรต่างๆมากมายเนี่ยพวกเขาได้ค้นพบว่าเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นมามันจะดีกว่าถ้าเอาไปช่วยเหลือผู้คนคือพวกเราก็หวังจะเจอผู้ประสบภัยเร็วๆยิ่งไม่มีใครบาดเจ็บก็ยิ่งดีแล้วเราจะรีบเคลียร์พื้นที่ให้เสร็จในไม่ถึง1ชั่วโมงนี้ก็เรียบร้อยแล้วหรือนายอยากจะเข้ามาขวางพวกเราล่ะอยากจะสู้กันใช่ไหมมาร์คเองได้ยินแบบนั้นก็แอบทึ่งนิดหน่อยเพราะได้รู้ว่าฝาแฝดมาเลอร์ตอนนี้กลับใจเป็นคนดีเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้พวกเขาก็จะใช้เทคโนโลยีเพื่ออุทิศไปกับการช่วยเหลือสังคมทำให้โลกมันดีขึ้นมันไม่มีประโยชน์อะไรที่ทั้งคู่จะต้องตั้งตนอยู่ตรงข้ามกับกฎหมายอีกเพราะงั้นนายถอยไปเราจะทำทุกทางเพื่อไถ่บาปในอดีตกันมาร์ครู้แบบนั้นเขาก็โล่งใจครับตอนนี้ที่โลกไม่มีอะไรที่น่าห่วงแล้วเขาก็เลยย้อนกลับไปที่เพนทากอนเพื่อติดตามสถานการณ์ของมาร์กี้อย่างใกล้ชิด ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่เพนทากอนครับเราจะเห็นน้องมาร์กี้แกกำลังร้องไห้สับสนในตัวเองหนักมากและก็ยังเสียใจไม่หายที่เสียแม่ผู้เป็นที่รักไปและไม่นานจากนั้นซินแคลร์ก็จะว้าไปพาสกอตกับมอลลี่มาหาอีฟเองก็เลยต้องรีบแจ้งว่าเราพาน้องมาเพื่อควบคุมพลังเท่านั้นนะไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆสกอตก็เลยจะขอคุยกับมาร์กี้หน่อยเพราะเขากับอนิซ่าคุยกันตลอดว่าเราต้องการจะให้มาร์กี้รู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กปกติธรรมดาที่สุดไม่อยากให้เขาดูแปลกแยกในสายตาของใครๆอีฟก็เข้าใจดีครับเพราะเธอก็เคยผ่านเหตุการณ์ทำนองนี้มาก่อนและสัญญาว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ให้ไวที่สุดทุกๆคนก็เลยมารวมตัวกันที่สมองของรูดี้ที่ตอนนี้เปรียบเสมือน ChatGPT ของ Immortal เพื่อถามว่าจะเอายังไงกันต่อดี และหลังรูดี้วิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยเขาก็พูดแบบตรงไปตรงมานะครับว่าชาววิลทรัมทั้งหมดตอนนี้จำเป็นจะต้องย้ายออกจากโลกนี้ไปเพื่อลดปัญหาลงเหตุเพราะการอาละวาดของมาร์กี้เนี่ยเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นต่อจากนี้คงจะมีเหล่าลูกๆหลานๆลูกครึ่งวิลทรัมอีกมากมายที่พลังตื่นขึ้นออกมาสร้างความวุ่นวายอีกแน่ๆและถึงมันจะไม่ได้ตั้งใจก็ตามแต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ควบคุมยากเอามากๆเอาง่ายๆนะครับเด็กๆเหล่านี้เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่รอวันระเบิดแล้วเมื่อถึงวันที่มันระเบิดตูมออกมาพร้อมกันเมื่อไหร่นะเราจะรับมือกันไม่ไหวและโลกก็จะเกิดความโกลาหลแน่ๆซึ่งสิ่งที่รูดี้วิเคราะห์มานั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุดครับเพราะตอนนี้ชาวโลกยังไม่ได้รู้ว่ามีชาววิลทรัมปะปนกับพวกเรามากมายเลยแต่ว่าแม้ตัวรูดี้จะวิเคราะห์แบบถูกต้องแต่อีฟเองกลับไม่เห็นด้วยครับเธอเชื่อว่าพวกเด็กๆถ้าได้รับการสอนและควบคุมเป็นอย่างดีก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบมาร์กี้ขึ้นอีกแน่นอนแต่ว่ามาร์กเองกลับไม่เห็นด้วยกับอีฟตอนนี้เขาเห็นด้วยกับรูดี้ GPT ซะอย่างนั้นเพราะเนี่ยคือสิ่งที่มาร์กตั้งใจไว้อยู่แล้วเขาอะคิดทบทวนมาหลายรอบแล้วนะว่าเขาไม่สามารถ balance ทั้งสองเผ่าพันธุ์ให้เท่ากันได้หรอกตอนนี้โลกสงบสุขดีแล้ว Immortal ก็มีหน้าที่ควบคุมโลกให้ดีขึ้นต่อไปทุกอย่างอยู่ในครรลองแบบที่ควรจะเป็นแล้วสำหรับโลกใบนี้ถ้าพวกลูกหลานของแทร็กและเหล่าวิลทรัมทั้งหลายบนดาวโลกยังคงอยู่ต่อไปนะฉันเชื่อว่าอนาคตมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นตามมาแน่ๆพวกเราต่างกันจนเกินไปมันยากที่จะควบคุมได้ทั้งหมดเพราะงั้นฉันขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าที่เนี่ยไม่ใช่ที่ของเราและเราจะพากันย้ายออกจากโลกใบนี้เองแน่นอนว่าการตัดสินใจของมาร์คทำให้อีฟไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่หรอกครับแต่ก็เคารพในการตัดสินใจของมาร์คคืองี้นะอีฟฉันคิดเรื่องนี้มาสักพักแล้วแหละตอนฉันขึ้นมาเป็นจักรพรรดิฉันคิดตลอดว่าฉันจะจัดการยังไงกับชาววิลทรัมที่เกิดใหม่มากเหลือเกินแบบนี้ฉันก็เลยมองว่าโลกคงไม่เหมาะกับพวกเราและฉันยอมไม่ได้แน่ๆถ้าจะทำให้โลกที่สงบสุขอยู่แล้วต้องกลับมาเป็นดาวที่เสื่อมโทรมแบบเมื่อก่อนแต่ประเด็นคือเราจะย้ายไปไหนล่ะแล้วพวกวิลทรัมที่โลกเขาจะยอมพาครอบครัวย้ายตามพวกเราไปเหรอ นายเคยคิดเรื่องนี้บ้างไหม มาร์กเองก็อึกอักนิดหน่อยแหละ แต่ในฐานะจักรพรรดิคิดว่าเขาน่าจะเอาอยู่นะ และถ้ามันไม่ work ค่อยว่ากันอีกที แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการตัดสินใจของจักรพรรดิมาร์คมันก็เข้าร่องเข้ารอยจนได้ครับ พวกวิลทรัมทั้งหมดเชื่อฟังคำสั่งของมาร์คแบบสุดหัวใจ และเตรียมอพยพไปอยู่ดาวดวงใหม่ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่กันในแบบที่ควรจะเป็น และการตัดสินใจแบบนี้มันจะทำให้ทั้งสองเผ่าพันธุ์อยู่กันอย่างมีความสุข ไม่มีการเบียดเบียน หรือก่อความวุ่นวายต่อกัน ดูมันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วแหละครับ และภาพนี้มันก็ชัดเจนมากๆว่าทุกคนให้ความร่วมมือกับจักรพรรดิมาร์คแบบสุดๆ แต่ในจังหวะที่กำลังจะจบเล่ม 143 นั่นเอง เราจะเห็นสกอตเดินตรงมาหามาร์คและพูดตามตรงว่าเขามอลลี่ หรือกระทั่งมาร์กี้จะไม่ขออพยพไปกับชาววิลทรัมด้วยนะ พวกเราจะไม่ไปไหนกับคุณด้วย เราจะอยู่ที่โลก หวังว่าคุณจะเข้าใจนะ ซึ่งมาร์คเองก็จะรับรู้แหละครับ แต่หลังจากนี้ต่อไปไม่มีใครทราบว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแน่ แต่ตรงนี้ขอแอบใบ้นิดนึงนะครับว่าการที่มาร์กี้อยู่ที่โลกต่อเนี่ยมันมีเหตุผลของมันอยู่แล้วครับ พลังวิลทรัมของเขาจะสร้าง Invincible คนใหม่ขึ้นมาสำหรับโลกใบนี้นั่นเองแหละครับ ก่อนที่เล่ม 143 จะจบลงที่ฉากนี้ ปูทางไปสู่จุดจบตำนานของ Invincible ในเล่มหน้าเล่มที่ 144 เมื่อเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่เล่มแรกจะจบลงในแบบที่ควรจะเป็น ส่วนมันจะจบยังไงนั้น รอติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เล่มหน้าก็จะเป็นเล่มจบแล้วนะครับ และจะเป็นเล่มที่ยาวที่สุดตั้งแต่ Invincible เคยมีมาด้วย ยังไงไม่อยากให้ทุกคนพลาดกันนะครับ ไหนๆก็มาถึงจุดนี้แล้ว เราไปลุยเล่มจบพร้อมกันในคลิปหน้านะครับ แต่ก่อนจะจากกันไป ฝากร้านคอมิกส์ของพวกเราอย่างร้าน Prime Comic กันด้วยนะครับ ฝากไปกดติดตามกันได้ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบไปเราหยิบเรื่องราวของ Invincible มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ และถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้กันเป็นกำลังใจให้กันได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณทุกๆคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ